โอเคจ้า อันนี้คือรอบสุดท้ายนะคะ ของอ่าเที่ยวนี้เนาะ มันเหลือแค่ครึ่งรถ <laughs> ครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่งรถพ่วงนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็อีกสองสามวันก็จะเริ่มตัดใหม่ นี่ ประมาณนี้เลย มาแล้ว อันนี้อีก อ่า ลานนี้อยู่อีกฝั่งนึงนะคะ โอเค สองพันหกร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
People may ask, why have I only got a little bit on? That's because that's all that was cut. Where, where's it going on? Over there.
I think so, yeah, honey. โอเคจ้า เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาอ้อยไปเทก่อนเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือดำอ้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วทีนี้ก็ อ่า ขั้นตอนนี้ก็คือชั่งน้ำหนัก รถว่ารถเท่าไหร่ก็ รถไถเท่าไหร่ แล้วก็ก็หักออกอะไรประมาณนี้ อ่า โอเค โอเคค่ะ สองสองแปดศูนย์
Ding dong.
สาว
I haven't heard ding dong yet.
อ๋อ เนี่ยติงตองเยอะได้ติงตอง
Ding dong, come on, fight.
<laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือเดินทางกลับบ้านนะคะ
I'd like this, innit?
<laughs> โอเค
Sorry about the wobble on the video.
เดินทางกลับบ้าน แล้วทีนี้อีกประมาณขอพักเบรกประมาณวันสองวัน แล้วค่อยลุยต่อค่ะ
Uh,
ลุยต่อพ่อใหญ่ขอพักเบรกเพราะอะไรคะ อ่า พรุ่งนี้เป็นงานประจำปีทุ่งศรีเมืองของจังหวัดอุดรนะคะ แกก็เลยวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้แกก็เลยว่าขอพาพาฉันไปเที่ยววันหนึ่งแล้วฉันก็จะลุยลุยงานต่อ
he
ก็เลยก็เลยต้องแบบว่ายอมใจอ่อนก็เลยต้องพาไปค่ะ แกนั่นแหละพาไป
If you can hear us, it's a hard life.
เอ๊ะ The last day tomorrow vegetable in Udon so
Oh, the uh, summer, fair, the winter fair,
ก็เลยก็เลยจะพากันพากันไปค่ะ
the Christmas fair.
ขอพักเบรกสักวันหนึ่ง Yeah.
Question is, we haven't checked the weather report.
อันนี้ move this side please that people can drive ค่ะ
It's my road, it's outside my house. The question is, we haven't checked the weather report. It might snow.
เอ๊ะ
It might snow somewhere. It won't snow, eh?
โอเคค่ะ
Bye.